ค่ะพี่เป็นเดรสยาวเหมือนกันนะคะ เป็นผ้ายืดวูลเวฟค่ะ เป็นคอปกนะคะ พี่ซิปรูดได้จริงนะคะ แล้วก็แต่งมุกแบบนี้ลายเป็นแบบนี้ค่ะ พี่สวยมากๆนะคะ ตัวนี้ค่ะพี่แขนยาวนะคะ แขนใหญ่ใส่สบายค่ะ พี่ด้านข้างมีกระเป๋าทั้งสองข้างใช้งานได้จริงค่ะ ตัวนี้นะคะกระเป๋าลึกมากเลยทั้งสองข้างใช้งานได้จริงค่ะพี่ รุ่นนี้นะคะพี่อกก่อนยืด 48 ยืดสุด 52 นะคะ พี่ความยาวที่ 49 นิ้วนะคะ งานเป็นชุดเดทยาวนะคะ แนะนำอกตั้งแต่ 38 ขึ้นไปถึงใส่สวยค่ะ อกก่อนยืด 48 ยืดสุด 52 นะคะ พี่ความยาวอยู่ที่ 49 นิ้วนะคะ ให้ไปแค่ 229 เท่านั้นนะคะ ถ้ารับสีนี้ค่ะพี่จะเป็นสีโอรสนะคะ สีนี้เป็นสีโอรสค่ะ สีนี้ค่ะพี่จะเป็นสีกรมนะคะ จะเป็นสีกรมค่ะ สีนี้นะคะพี่จะเป็นสีเหลืองนะคะ งานเป็นเดรสยาวนะ แขนใหญ่ใส่สบายค่ะพี่ และสี